ก็วันนี้เราแกะเครื่อง OPPO เอ สาม เอ็กซ์ ให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เอ สาม Series นะฮะอ่า นะครับ สีดำนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวลูกค้าดูเครื่องก่อนนะครับ นะครับ เช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับผมนะฮะตอนนี้ลูกค้าก็ ดูเครื่องก่อนนะฮะอ่าเดี๋ยวเรากลับมาตัวเครื่องนิดหนึ่งนะฮะ ในกล่องก็มีในเรื่องตัวอุปกรณ์สายชาร์จนะครับ
อ่าเดี๋ยวลูกค้าเซ็นรับนิดนึงครับ
นะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่ง นะมีเคสให้นะครับ
นี่รับ
มีหัวอะแดปเตอร์ มีสายชาร์จครบเลย soft case ที่อยู่ในนี้นะครับ
ลูกค้าสนใจโปรพวกเน็ตไม่ลด speed อะครับ
นะฮะ อ่าเป็นเคสซิลิโคนสีดำนะครับ
จากเดิมพันสอง
อืม แล้วก็มีคู่มือ Quick Start Guide นั่นเองนะฮะนี่ นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ ตัวที่ชาร์จเนี่ย จะเป็นชาร์จอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับอ่า นะครับ การันตีชาร์จไวเนาะฮะตัวนี้ นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวสาย สายชาร์จให้นะครับ เป็น ยู เอส บี ทู ซี นั่นเองนะฮะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องไปพร้อมกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดเครื่องเลยนะครับ นะครับ พามาให้เพื่อนๆรับชมอีก ครั้งหนึ่งสำหรับ OPPO เอ สาม เอ็กซ์ Series นั่นเองนะฮะอ่าก็จะมี เอ สาม เอ สาม Pro นะฮะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ เอ สาม เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ
มันหมด
แรมแปด ร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับผม อ่า ตัวนี้เนาะ
มันลดอยู่เลย
นะครับ
มันมันไม่ขึ้นหน้าจอ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพื่อน
เพราะมันจะลดตรงนี้สองพัน
ๆนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นิดนึงนะ เดี๋ยวเรารันไปพร้อมกันเลยเนาะ ให้เพื่อนๆดูรายละเอียดนิดนึง อุปกรณ์สายชาร์จนะลูกค้าดูเครื่องดูกันนะครับ เรามีเคสให้นะฮะ นี่ นะฮะ
อ่าพี่เรียบร้อยครับ
อันนี้คุณลูกค้าเขาก็ใช้ OPPO แล้วนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ท่านไหนที่เป็นแฟน OPPO เนี่ยแวะเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเรารันอยู่บนตัว ColorOS นะครับตัวนี้
ลูกค้าจดเบอร์
นะครับ รันอยู่บน ColorOS เลยนะฮะ
อ่าเบอร์ที่ว่าเป็นของตัวนาฬิกาตัวเนี้ยครับ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะครับ
ใช้งานไม่ยากนะครับผม OPPO Android ก็มีหลายแบรนด์นะครับ มี vivo OPPO Samsung Realme Xiaomi Honor Infinix นะครับผม นะครับ Tecno Poco นะครับ iQOO นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นกระแสนะครับผม นะฮะ
อ๋อ
เพื่อนๆชอบรุ่นไหนก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ True Shop Lotus หลักสี่นะครับผม
เบอร์
นะครับ จะเป็นเครื่องเปล่าหรือซื้อติดโปรหรือว่าบัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้นะครับ สินเชื่อ
งั้นงั้นผมขอบัตรประชาชน ลูกค้า
Samsung Finance หรือจะเป็น เอส จี Finance นั่นเองนะครับ เพื่อนๆ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ OPPO เอ สาม Series นั่นเองนะฮะ นะฮะรอเครื่องสักครู่นะครับผม นะครับส่งท้ายปีนะ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม นะเดี๋ยวเร็วแล้วก็สองพันยี่สิบห้า
เชิญหมายเลขสี่
เดี๋ยวเราจะลุยกันใหม่นะครับผมเพื่อนๆนะฮะ
ห้าสามแปดที่ช่อง สองค่ะ
ว่าจะมีตัวไหนที่จะวางขายในช่วง ปี สองพันยี่สิบห้า มกราคมนี้นะฮะ คาดว่าน่าจะเป็น หลายๆแบรนด์นะครับที่ทำ ออกมานะฮะ นะครับผมไตรมาสที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดือนหน้าว่ามันจะมีรุ่นไหนที่ออกมาใหม่นะครับก็จะได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่นะฮะ หน้าจอสวยสดสว่างเลยนะครับผมนะฮะ refresh rate ก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆรับชมอีกทีนึง refresh rate หน้าจอค่าความสว่างก็โอเคครับตามมาตรฐานสไตล์ Oppo นะฮะ นี่ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับรุ่นนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูไส้ในนิดนึง ซี พี ยู เป็นตัว Snapdragon หก เอส Gen Gen หนึ่ง นั่นเองนะครับ สี่ จี นะครับจอ หกจุดหกเจ็ด แบต ห้าพันหนึ่ง นะฮะรองรับ สี่สิบห้า วัตต์เวอร์ชัน Android สิบสี่ นั่นเองนะ นะครับรันอยู่บนตัว ColorOS นะครับ ColorOS สิบสี่ นะครับอ่า แรมเพิ่มในตัวได้อีกเนาะ นะครับอ่าใช้งานง่ายครับผมจอสวยครับตัวนี้นะไม่พูดเยอะเนาะ ถือว่าโอเคเลยทัชสกรีนไหลลื่นนะครับตามสไตล์ Oppo เนาะ นะครับก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยให้ผมด้วยนะครับผมก็ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม